อินเทอร์เน็ตหลาย ๆ ตัวนะครับก็ยังสามารถสมัครใช้งานกันได้อยู่นะสำหรับโปรเสริมปีที่แล้วนะครับ หลาย ๆ ตัวก็ยังสามารถสมัครใช้งานกันได้อยู่นะครับ วันนี้เลยเอาตัวที่สมัครใช้งานได้เนี่ยมาฝากกันในวันนี้นะครับ มีอยู่ 2 แบบ 2 สไตล์นะครับ ลองมารับชมคลิปนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆ มีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีจ้าพบกับผมก้อนเรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตอินเทอร์เน็ตที่ยังสามารถสมัครใช้งานได้ในเดือนมกราคม 2566 กันดีกว่านะครับ ผมเอามา 2 ตัว 2 สไตล์ ราคาไม่สูงมาก มาฝากกันนะครับโปรตัวนี้ผมเคยทำคลิปไปก็หลายรอบอยู่แล้วนะครับ แต่ปัจจุบันมันก็ยังสามารถที่จะสมัครใช้งานกันได้นะครับ นั่นก็คือโปรแรงกลางวันมันกลางคืนนั่นเองนะครับ ของเครือข่ายทรูนั่นเอง แรงกลางวันมันกลางคืนเป็นเช่นไรนะครับ ก็คือ กลางวันเนี่ยมันก็จะเป็น speed หนึ่งนะครับ max เลยนะเท่าที่เขาระบุเอาไว้นะครับ ส่วนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็น speed อีก speed หนึ่งนั่นเองก็จะถูก drop speed ลงมานะก็จะเป็นอีก speed หนึ่งนั่นเอง อันนี้นะคือแรงกลางวันมันกลางคืนนั่นเองนะครับ มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ก็ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น อินเทอร์เน็ตความเร็ว 10 เมกะบิตนะครับในช่วงกลางวัน กลางวันก็จะวิ่งไม่เกิน 10 เมกะบิตนะครับป๊าดไป 10 เมกะบิต ตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับถึง 6 โมงเย็นแรง 10 เมกะบิตนะครับ ส่วน 6 โมงเย็นไปแล้วนะครับ หลัง 6 โมงเย็นไปแล้ว 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม จนถึง 6 โมงเช้าเนี่ยก็จะเร็ว 6 เมกะบิตนะครับนี่เป็นความเร็ว 6 เมกะบิตในช่วงเย็นๆนั่นเองนะครับ นี่แหละครับแรงกลางวันมันกลางคืนนั่นเองไอ้กลางคืนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนเนี่ยจะไม่ค่อยเล่นกันนะครับก็จะเล่นกันก่อนนอนซะส่วนใหญ่นะครับดูเฟซดูหนังดูซีรีส์แล้วก็หลับประมาณนั้นนะครับเขาก็ให้อินเทอร์เน็ตมาแค่6เมก6เมกก็ โอเคแล้วนะครับไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปก็กำลังดีนะครับแต่ราคาเนี่ยมันก็โอเคด้วยนะครับไม่ถึง200ราคา180 บาทนะครับรวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนั่นเองนะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดนะไม่อั้นไม่จำกัดนะครับแต่เขาจะแบ่ง speed มาเป็นช่วงเวลานั่นเองนะครับ แบบที่2นะครับก็จะเป็นความเร็ว 20 เมกะบิตนะครับไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed นะตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับไปจนถึง 6 โมงเย็นเนี่ยก็จะเร็ว 20 เมกะบิตนะครับและหลัง 6 โมงเย็นไปแล้วว้าบไปถึง 6 โมงเช้าเลยนะครับความเร็วก็จะ drop speed ลงมาเหลือ 15 เมกะบิตนะครับ ฟังแบบนี้อาจจะหลายๆคนใจหายเลยโหโดน drop speed ลงมันไม่ใช่ drop speed ลงเหลือ 128K นะครับแต่ drop speed ลงเหลือ 15 เมก จาก 20 เหลือ 15 เมกก็โอเคนะครับไม่ ได้ drop ปื๊ดโอ้โหโหดอะไรขนาดนั้นนะครับจาก 20 กลายมาเป็น 15 หลัง 6 โมงเย็นไปแล้วนะครับ6 โมงเช้าไปแล้วก็ 20 เมกเหมือนเดิมนั่นเองนะแต่ 15 กับ 20 เนี่ย ถ้ามาเล่นกันจริงๆนะครับมันความเร็วมันไม่ต่างกันเลยนะมันแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ประมาณนั้นนะครับ ราคาเนี่ยก็สวยๆเลย230 บาทใช้ได้ 30 วันนะครับและระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติ 6 รอบด้วยกันนะครับสำหรับ 2 ตัวเลยนะ10 เมกกับ 20 เมกนั่นเองนะ ในอนาคตนะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะเพราะโปรเสริมก็คือโปรเสริมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนขึ้นอยู่ที่ทาง บริษัทเขาจะเป็นผู้เอาออกไปนะครับใครที่สมัครโปรเสริมบ่อยๆใครที่ชอบสังเกตเนี่ยมันจะมีดอกจัน เครื่องหมายเหตุนะครับเล็กๆเล็กๆอยู่ตรงตัวหนังสือไม่ตามโบชัวการสมัครนะครับหรือว่า ช่องทางออนไลน์อะไรก็ตามจะมีหมายเหตุเล็กๆอยู่นะถ้าคนชอบสังเกตนะครับนั่นแหละ เงื่อนไขเป็นไปตามบริษัทกำหนดนะเห็นไหมครับมันจะเป็นแบบนั้นนั่นแหละครับ ผมก็แค่นำข้อมูล มาบอกกล่าวบอกเล่าสู่กันฟังนะครับมาแนะนำกันว่ามันมีแบบนี้มีแบบนี้อยู่นะ แต่ว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่ทางค่ายอย่างเดียวนะครับผมแค่เอาข้อมูลมาแบ่งปันกันแค่นั้นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ2แบบนี้ใครชอบใครอยากจัด เห็นว่าราคามันสมควรว่ามันไม่แพงเกินไปไม่ได้โหดเกินไปเนาะกลางคืนแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นโอ้กลับบ้านมาก็นอนแล้ว180เองไม่ถึง200วันละ5บาทนิดๆ <laughs> ถูกมาก <laughs> ก็จัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายเกี้ยวคิว